อันนี้บ้านแห่งความอบอุ่น เป็นสองคนพ่อลูก เป็นพ่อเพื่อนเพื่อนพ่อนะคะ มานอนพักตากอากาศ
โหนี่มองเห็นไอ้นั่นเป็นพวง
อันสดชื่นแจ่มใสเอ้าต่อ
ชื่อได้ไม่ใช่บ้าน
อากาศสดชื่นยามเช้าครับ
ที่ฝังศพ
ข้างหน้านู้นเป็น
พูดคารวะ
คุณพลวะ
ภูเขามีหมอกเต็มไปหมด
เดี๋ยวตายแกพูด
เออ
แบงค์พูด
อากาศแบงค์พูด
อากาศเย็น หมอกลง
โอ้ ก็
ปาติ้งพูดปาติ้งพูด
สด อากาศสดชื่นนะสูดอากาศเข้าไปเยอะๆเลยเพราะว่าเรามาอยู่ถึงยอดดอยแล้ว
ใช่
ลำบากเหลือเกินกว่าจะมาถึงอ้วกไป
ใช่
มีคนอ้วก
หลายรอบ
โอ๊ย
ด้วย เออ
หลังจากเราไปรับประทานอาหารที่ไหนนะริเวอร์
อ่ะ ริเวอร์ไซด์
ริเวอร์ปาร์คอะไรไซปาร์ค
ปาร์คจังหวัดตากนะคะแล้วเราใช้เวลานานแค่ไหนถึงมาถึง
มานานมา
ชม
4 ชั่วโมง
ห ก
ก
4 ชั่วโมงร่วม4
ชั่วโมงได้ปะ
มาต้องนานมา
ชั่วโมง
ร่วม8 ชั่วโมง
ไม่ถึง4
ก
6 ชั่วโมงหัวโยกหัวคอนแล้วเราก็
ชั่วโมง
<laughs> มีตัวแทนรถอ้วกคนละกอง แบงค์เราอย่าบอกว่าเป็นใคร
เดี๋ยวนี่รถเราส่งแบงค์ไปสู้รถนี้ส่งจันทร์
อุ้ยอย่าอีกคนหนึ่งไม่เอ่ยนามไม่เอ่ยนาม
เอาอย่าง
แล้วที่นี่ก็คือเกษตรอ่างขางนะคะ
ต้องการตำแหน่งท่านผู้อำนวยการหนึ่งตำแหน่ง
เอามาทำอะไร
เดี๋ยวส่ง
เอามาทำอะไร
ผู้อำนวยการอ่างขาง
อ๋อ
เออมาทำอะไร
แล้วเราคิดว่าน่าใครน่าจะเหมาะสม
ความจริงแล้วถ้าเราเป็นครูเราก็อยากได้ลูกศิษย์นะ
เหรออ๋อ
ว่าถ้าลูกศิษย์มาครูก็ต้องมา
แล้วใครจะมา
แล้วคนนั้นก็คือ
แบงค์ค่ะ
จบรายการ
รับสมัครเป็นสมาชิกแล้ว
ไปอาบน้ำบอกพ่อเสร็จหรือยัง
โอ้ยพอแล้วเสร็จแล้ว
อึนานเหลือเกินเป็นผู้ชายไม่ใช่อาบน้ำนานเป็น
แบงค์ถ่ายภาพนี้ให้จ้ะ
อ้าวทิ้งหมดเลย ไม่กล่าวปิดเลย
มาแล้ว
ฮะ
อัดวิดีโอ